อ่า กำลังแบบอันนั้นเลยพี่น้องมาเนาะ อืม กำลังแบบกำลังตีตีๆนะพี่น้อง <laughs> งามแฮงเนาะ อืม วิธีน้องราตรีอันผ่าได้พี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะ สิสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ บ่แห้งคักเนาะถือติบข้าวมาเผื่อ <laughs> ถือติบข้าวมาแล้วทั้งนั้น <laughs> ทั้งนี้ยังสิแก้บ่รอดเลย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เฮือนพี่น้องเนาะโดยมาแต่ อ่าดินของไอ้พะมีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่ดินไปเสียหญ้าพี่น้องเอ้ยไม่เฒ่าเพิ่นกะเสียเนาะตั้งแต่เช้าพี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้องตะเวนตกดินแล้วเนาะมาฮอดเฮือน โดยก็เพื่อแวอัน อ่าซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยในห้างมาหั่นแหละเนาะ โดยมื้อนี้ก็เลยมาเปิดคลิปอยู่เฮือนพี่น้องบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะอากาศหนาวพี่น้องค่ำมามื้อนี้ยังบ่มีลมเลย <laughs> ว่านนี่ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้องอาบน้ำแต่เว้นๆเนาะมื้อนี้ยังบ่ทันอาบน้ำเลยพี่น้อง นุ่งเสื้อเก่าตั้งแต่เช้านี่พุ่นแหละเนาะโดย มื้อนี้ก็พี่น้องเนาะมื้อนี้น้องลาตี้มีมีของดีได้พี่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> โดย อ่าปะว่าอยู่บน โต๊ะพุ่นแหละเนาะ โดยก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเป็นอีหยังเนาะ ปะไว้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เนาะพี่น้องสิแกะเป็นอยู่บ่เนาะหรือว่าจั่งใด <laughs> โดย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าคืออีหยังเนาะ ก็ อ่า ก็ครั้งแรกแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องเพราะว่ายังบ่เคยอัน อ่าแกะเองจักเทื่อพี่น้องเพิ่นจักเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะบ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอิ้นก็บ่เป็นบัดนี้ <laughs> โดย ก็ มื้อนี้พี่น้องมีของแพงแหน่ได้พี่น้องได้กินหมากไม้แพง ที่สุดแล้วเนาะตั้งแต่เกิดมานี่ยังบ่เคยได้กินแพงขนาดนี้พี่น้อง โดย เพราะว่า มันก็อาหารแพงเติบพี่น้องถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นนี่ก็อาจจะถูกเนาะเพราะว่ามันก็แบบ มันบ่ได้ส่งมาทางลาวเราหั้นนะ มันก็ขายอยู่บ้านเพิ่นเนาะมันสิถูกกว่าอยู่แต่ว่าอยู่พี้มันก็สิแพงแหน่ แบบเผื่อเพิ่นส่งอิหยังมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาขายกินกำไรหั้นแหละเนาะอีกขายเครื่องก็ โดย ก็ อ่ามักถั่วเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่วยหนึ่งพี่น้องไปซื้อมาวางแรงนี่เลยแหละก็ว่าสิซื้อแต่ว่านี่ก็บ่มีโอกาสพี่น้องเพราะว่าว่านนี่ก็บ่ว่างปานใดเนาะ ว่านนี่มีเวียกแหน่พี่น้องก็เลยบ่ได้ซื้อมาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหั้นนะโดยวันนี้ก็เลยได้มาถ่ายคลิปพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยได้พี่น้องที่ว่าซื้อทุเรียนเป็นหน่วยแล้วก็สิมานั่นเองหั้นนะพี่น้อง มาปอกเองบ่เพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดผ่าบ่พี่น้อง <laughs> เอิ้นก็บ่ถูกโดย อ่า ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องซื้อเพราะว่าเพิ่นก็ อ่าบ่เคยเห็นกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ถือว่าแพงอยู่ทางฝั่งลาวเฮาก็ บ่เคยกินหมากไม้แพงขนาดนี้พี่น้องหน่วยหนึ่งน่ะ สองแสนเจ็ดเนาะเพิ่นลดให้ สิบพันกีบ เพิ่นลดให้พอดี สองแสนหก โดยก็โตอันนั้นแล้วก็เพราะว่ามันก็ โตเพิ่นปอกแล้วก็มีแต่ว่าเบิ่งมันคือบ่อยากหลายปานใดหั้นนะก็เลยเอาเป็นหน่วยมาเฮ็ดเองเลยว่ะ เอามาผ่าเองเนาะเป็นหน่วย หน่วยหนึ่ง สองแสนเจ็ดเพิ่นลดให้ สิบพันกีบพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็คือสิบ่ฮอดดอกเนาะเห็นเพิ่นเอาลงในเฟซอีหยังอยู่ เป็นโล บางทีก็ แต่ว่าเป็นเงินบาทนี่ประมาณ สองแสนพี่น้องบ่ฮอดสี่ร้อยเนาะ สามร้อยกว่านี่บ่หรือว่าเท่าไหร่ ก็บ่ฮู้เนาะบ่ได้ไล่เบิ่งพี่น้องเอ้ย โดยก็ทางอ้ายเพิ่นว่า อ่าซื้อให้แม่เฒ่าเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ้ายใจดีเพิ่นหั้นแหละพี่น้องก็ที่ว่าเพิ่นเลี้ยง ของอยู่ของกินวานนี้เนาะก็แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้กินนำ ก็บ่ได้ไปกินเนาะพี่น้องมันก็อยู่ห่างกันหั้นนะก็มีแต่แบ่งมาให้เพิ่นอ้ายพามีก็บ่ได้ไปอยู่นำแม่เฒ่ามีแต่น้องลาตี้เนาะ ถ้าว่าสิมาเฮ็ดกินอยู่เรือนน้องลาตี้ก็มันก็ยากเพราะว่า อยู่พี่ก็ไผก็มายากเนาะพี่น้องมันไกลก็เลยว่าเออไปเฮ็ดอยู่พุ่นซะว่ะไปกินนำกันหลายคนเนาะพี่น้องโดยเพิ่นก็เลยว่าซื้อให้แม่เฒ่า กินเบิ่งกินกับข้าวพี่น้องเพิ่นก็กินเนาะ แต่ว่าให้น้องลาตี้ซื้อเองนี่คือ บ่ได้ซื้อพี่น้องเพราะว่าราคามันก็แพงเนาะ แต่เราก็มีก็มีแต่แบบไปใช้จ่ายแนวอื่นน่ะนะ คืออันนี้เราก็อยากอยู่แต่ก็บ่ได้ซื้อ มันก็เป็นราคาสูงเติบ ยามนี้ก็หลายอยู่พี่น้องแต่เก่าแฮ่งสิหลายกว่านี้เนาะมันก็สิราคา ผ่อนลงแต่ว่าอันนี้ช่วงที่มันแบบ มันก็ คือสิบ่อยากมีแล้วบ่มันก็ขายแพงอยู่เดะ โดย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศแถวเรือนน้องราตรีก่อนเนาะจั่งสิไป อ่าผ่าทุเรียนพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ แบบคือบ่มีลมอิหยังเลยเนาะบ่ได้หนาวเลยแมลงนี่ อากาศเงียบเหงาแฮงพี่น้อง แบบคือแบบซื่อๆอยู่เนาะ ฝนสิตกบ่หรือว่าจั่งใด เพิ่นว่าพายุสิมาอยู่เด้พี่น้องทางฝั่งลาวเราเนาะ แบบท้องฟ้าหั้นนะมันจะคือแบบ มีอันฝนอิหยังก็บ่รู้ เป็นสีแดงๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศนี่ อ้าดิโตพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าคือมาเป็นสีแดงบัดนี้เนาะ <laughs> พายุบ่พี่น้องเอ้ย อย่าคือพายุสีขาวพี่น้องท้องฟ้าเป็นสีแดง อ้าบรรยากาศเนาะ ยามแลงพี่น้องเอ้ยมืดๆหน่อยนึงโอ้ ในเฮือน อ่าดิโต แบบทางนี้ก็ อย่าคือแบบมืดพ้นในทางเทิงกันเนาะอย่าคือฝนสิตกเลย ห้าโมงครึ่งนี่ก็ยังมืดเลยพี่น้องไอ้ซ้ำนี่ก็เพราะว่ามันแบบ ต้นไผ่ยังบังเบิดเนาะบ่เห็นตะเวนมันเลยเฮ็ดให้มืดไปเบิด ยังบ่ทันค่ำก็มืดไปเบิดแหละ <laughs> เออ อากาศดีแฮงเนาะพี่น้องทางนี้ก็แดงอยู่ฝนสิตกบ่จัก ทางนอกก็เห็นแต่พื้นเลยพี่น้องพื้นน้องราตรีกองอยู่ <laughs> ยังบ่ได้จูดบ่ได้เผาพี่น้องตัดมาไว้เนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เผามื้อใด เอามาไว้ก่อน กองไว้ทางแคมเฮือนพู้นแหละ ไผนี่ยังบ่ได้หุงเนาะยังบ่ฮอดหกโมง ถ้าว่าหกโมงแล้วไผอันโซลาร์เซลล์สิหุงเอง บรรยากาศเนาะทางพี่กะ ท้องฟ้าสีบัว <laughs> บรรยากาศดีได้พี่น้องทางเฮือน ทำเติบเลย ว่าสิมาแต่เว้นกับเพื่อแล้วเนาะพวกใบอันนี้หล่น นี่ก็เลยว่ามาเปิดคลิปให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าเป็นจังใดเนาะ ต้นหัวจิงไข่หดน้ำก็แห้งพี่น้องมันเป็นอัน มักขี้หินแห่เนาะมันเลยแบบบ่อยากสุ่มน้ำปานใดนะน้ำหดน้ำกับ อันนั้นคือเก่า <laughs> หดน้ำก็ยังแห้งคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศดี ตะเวนตกแต่ว่าก็ไผ่บางมันเลยเห็นให้มืดไว ยังบ่มืดก็มืดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้องเนาะว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้อง โดยพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ มาแล้วพี่น้องเอาสาดมาปู อยู่ทางนอกเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่มียุงเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเป็นจังใดพี่น้องสิแกะเป็นอยู่บ่บัดนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นจังใดบ่บ่ถูกเลย เอ่อ ทงยางมาสองซ้อนพี่น้องแบบเพิ่นบ่ได้ใส่เจียห่อมาหั้นนะ เอามาปรุงใส่ขาแบบว่าบาดเบิด <laughs> เบิ่งก่อน อืม ยังพันอาบน้ำแต่ว่ามาแกะอันนี้ก่อน อยู่ไปอยู่มานี่ก็อาบบ่ได้ซ้ำบ่จักหนาว อ่า กำลังแบบอันนั้นเลยพี่น้องมาเนาะ กำลังแบบกำลังตีตีอยู่นะพี่น้อง <laughs> งามแฮงเนาะ น้ำก็หลายๆพี่น้อง คือสิหลายบัวเติบเนาะบ่ฮู้ว่าใหญ่หรือบ่พก แบบครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้องอันที่ว่าสิมาอันพามักทุเรียนเองเนาะ ก็แบบ โอ้ใหญ่เติบพี่น้องอยากลองเบิ่งแน่เนาะว่าเพิ่นขายนี่ก็เพิ่นขายเป็นแบบเป็นโฟมอะนะ ใส่กล่องนะก็มีแต่ว่าอยากได้แบบนี้ แบบมันคือสิหลายกว่าว่ะก็เลยแบบเอาแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ แบบครั้งแรกเลยพี่น้องว่า ให้เพิ่นเห็นแนวใดเนาะแต่สิพาเป็นอยู่บ่บัดนี้ อืมงาม เพิ่นต้องใส่ซกมือบ่หรือว่าจังใดเนาะ <laughs> น้ำนะ อืม อ้าน้ำหลายแฮงอันนี้ เฮ็ดได้ไดนี่ มันบ่ปักมือเบิดบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ วิธีน้องราตรีอันผ่าเนี่ยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะสิสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ สิได้กินอยู่บ่เนาะ นี่ บ่ฮู้ว่าผ่าหรือว่าจังไดเพิ่นเอิ้นเนาะบ่เป็นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิธีของน้องราตรี น้ำนี่ก็เป็นตามาเลย มันแหยะเลยพี่น้องแบบ เออ โอ้โอ้ มันแหยะเลยเนาะแบบจะคือแบบว่ามันนะนะมันมันตีตาคือมาเก็บซุกเลย เอาเอาจานมาเพิ่ม เอาจานมาไว้ก่อนเลย ให้มันเห็นแนวนี้บ่เนาะ เบิ่งในนั้นก่อนแล้วจังมาเห็นนี่เบิ่งใน YouTube ก่อน แบบนี้บ่เนาะ แบบนี้มันก็ถืออันนั้นเบิดแล้ว แกะเบิ่งคือสิแกะง่ายอยู่เด้นี่ โอ้ เบิ่งคือแกะง่ายๆเนาะเพราะว่าจะเอาน้ำมันออกก่อน น้ำมันเกาะมือ บัวมันเห็นแนวนี้หรือบ่สิเผื่อแกะแล้วบ่แม่นเละมันบ่ โอ้ดึงดึงออกไปที่แบบดึงได้ โอ้ อ๋อพี่น้องเลย บัวใหญ่ๆเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีจักบัว เพิ่นเฮ็ดใส่โพมนี่ผัดคือบัวน้อยๆเนาะ ก็เลยเลือกเอาแบบนี้เลยว่ะ เด้ คิดว่าทุเรียนเนาะกากมัน ผ่านอยู่ได้พี่น้องผ่านอยู่ เดี๋ยวมาซีมันก่อนมันรุดออก แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง เดี๋ยวแกะเอาก่อนเนาะ เฮ็ดจังไดบัดนี้ อะไร เฮ็ดจังไดเนาะ บ่ได้ อืม อืมเฮ้ยโอ้ออกง่ายอยู่ เห็ดเห็ดบ่ถือลายพี่น้องออกง่ายอยู่ ดึงไปทางใหม่เนาะมันเลยบ่ได้ เห็ดไปตามมันอันนี้สื่อได้นี่บ่ฮู้จักซัก อืมตัวนี้จนอยากเละไปเลย แบบมันซุกแห้งอะเนาะ อันนี้กาบมัน มาตัวนี้อีก เกิดแกะแล้วจะวันเละ <laughs> น้ำลาย ป้าพี่น้องบัวโคตรใหญ่เลยเนาะป้า บัวใหญ่แห้งๆพอ เพื่อแกะได้นี่มูนด้วยปุ้ย อยากเละเลย แม่ มามิมามามาซีมมาซีม เอิ้นให้แม่ถามมาซีมก่อนพี่น้องเลย มันติดมือกินไปน้ำทางนี้กันเลย มันติดกาบมันโผดเนาะ โอ้โหเป็นแกะเลย นี่ อ่าตัวนี้ยังเละเลย มีแต่กาบเป็นโครงเลย โอ้ เกือบเละ นี่ได้อยู่ อีกตัวนี้มัน
เอาไม่เกี่ยว
เอาเลยแม่ ป้าพี่น้องเลย ไปตู้ไปแทงถักเนาะถือทิปขาวมาเผื่อ <laughs> ถือทิปขาวมาเลยทั้งนั้น ทั้งนี้ยิ่งชีแก้มารอดเลย เด็กเกือบเละเลย
เอาแบบ
มันเหี่ยแค่นี้ก็ซีมไปน้
เดี๋ยวเขาแกะออกแกะกลับ
บอก
แกะมันน้
ำลูกออกเลย น้ำมันปักมือ แกะไรเถื่อ เกือบเละ แบบเพิ่นปะไว้โดนเนาะทางห้ามันก็ บัวใหญ่ๆเนาะไว้ทางใดนี่แบบ
ำจานนะ
นี่ได้เลย
จาน
อ้าพี่น้องมันเอาที่เอาไปใส่ได้เนาะอันนี้ <laughs> เอาไปไว้ทางหนาหัว เอาไว้เบิ่งเนาะ หลายแฮง ไปจากบัวนี่ไปหา หาบัวพี่น้องก็เนาะมีแต่บัวใหญ่ๆแม่ ยังมาอีกแม่บ่เห็น เอาสบายดีแม่ สบายดีก่อน
สบายดีลูก
โดย ยามแรงเนาะผมว่าติบข่าวพี่น้องไม่เท่า <laughs> ยันยันบ่อิ่มบ่เนาะ เอาติบข่าวมานำ
กินกับข้าว
เออ
พอมีแห้ง
จังได้แม่เคยกินอยู่บ่ทุเรียนนี่
บ่เคย
อืม ในครั้งแรกในชีวิตได้ซะเนาะนี่เนาะ
แม่
ว้า อันขี่ขี่รถใกล้ก็ได้แต่แนมนะแม่เนาะ
แม่
แบบ อันราคาสูงพี่น้องสูงราคาบ่ไหว
เงินบ่พอ
อันเจ้าหูบ่แม่นเท่าใดนี่นะ
บ่ฮู้
สองแสนเจ็ด
พอ
<laughs> ไปถามแล้วเฮงเฮงย่านพี่น้องเห็นราคากันเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นลดให้สิบพันกีบเนาะสองแสนหกเพิ่นว่า ขอต่อน้ำเพิ่นสุดๆแล้วนี่นะ
อืม เออ
อ้าพี่น้องเอ้ย สีสีบ่กินซะบ่เนาะไว้ในตู้เย็น <laughs> แพงโพดพี่น้องเออแม่น
แพงเนาะกระดูกรถเนาะ
งามแฮงเนาะแม่เนาะ
แม่
ตัวนี้อยากเละแห้งเลย แบบว่ามันเผื่อมันมาฮอดพี่เนาะ
แม่
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาได้ไสพี่น้องมันก็มีหลายเนาะแม่เนาะ
อืมอยู่อาสาขา
มีทุเรียนเวียดแล้วก็ เพิ่นปลูกแถวลาวเขาก็มีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ทางใด เดี๋ยวอีแม่ซิมมึงโลดสิซิมตัวใดอ้ายุงกัด สิซิมตัวใดก็ซิมอันนี้มาพี่ก่อน ใส่อันนี้จังเห็น กินกับข้าวเลยป่ะ กินกิน ซิมมันก่อนเนาะ น้อยๆก็แซ่บนะ มันติดมือก็กิน
กินแบบไรเนาะ
เผื่อแกะเผื่อแกะแล้วเละเบิด
มันห่อนเนาะ
อืมฮ้อนเลย
มันแคบลูก
แซ่บบ่แม่
แม่
กินกับข้าวพี่น้อยคักแท้บัดนี้
แม่
คือสิอิ่มไวดอก <laughs> ประหยัดกินได้เนาะราคาสูง
ประหยัดกิน อืม
<laughs> ว้าพี่น้อง แบบขี่รถไปนี่ก็หอมหอมเนาะอันผู้บ่มักก็ว่าเหม็นนะแม่เนาะ
แม่
ขี่รถกายนี่หอมทวนๆพี่น้องกลิ่นแห้งเนาะอันนี้นะเสื่องบ่ได้
อืม
<laughs> จะได้เสียหยามื้อนี้เมื่อยบ่แม่
ก็พอเชียร์อยู่เอาอยู่หมดมือ
เบิดมื้อพี่น้องบ่ได้หยุดเลย
บ่ได้หยุด
พักผ่อนก็บ่พัก
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
ยุงหลายแห่งนี้
หากได้ครึ่ง ยังครึ่ง
ยุง ให้เพิ่นซีมมึงก่อนพี่น้องกินกับข้าวบัดนี้แห้งคัก กินตัวนี้แหละมันจะมันจะเปื่อย
จะเลียมือเนาะแสบเนาะ
แสบหลายจนเลียมือหานิ้ว <laughs> แซ่บแซ่บ กินกับข้าวหน่อยไหมเนาะ
แม่
กินกับข้าวจังอิ่ม แซ่บพี่น้องเลย กินกับข้าวเหนียว หอมนะพี่น้องหอมหอม ใส่ตู้เย็นเลยแห้งแซ่บ กินใส่ข้าวก่อน ตั้งแต่ว่านนี่แหละว่าที่ซื้อแต่ว่าว่านนี่ก็บ่ได้อยู่เฮือนนี่ก็เลยบ่ได้ซื้อมากะเพื่อผ่านะพี่น้อง
เก็บโลเก็บพื้นเมื่อวาน
อืม
ยังทำไม
มื้อนี้ก็เลยว่าพักก่อนว่ามื้อนี้ ใส่ตู้เย็นนี่แห้งสีแซ่บนะแม่ หอม
อืม
กาบนะพี่น้อง เขิงทงยาง
อืม
กาบลายให้ วันนี้ก็จะได้กินสมใจแล้วพี่น้องลายเติบ
แม่
ถ้าว่าบวนคู่น้อยนี่ก็คือสีหาพู้นแหละอันนี้บวนบัวใหญ่ตัวนี้ หกพู้นแล้ววันนี้ได้หา
กินไม่เจ้าอิ่มบ่
กิน เหลือจะกิน น้ำมันปักมือหน่อยหนึ่งเจ็บเจ็บ
บอก เป็นน้ำแข็ง
อืม โอ้ว่าสิถือวิธีหรือบ่ดอกเห็นเพิ่นเฮ็ดนี่คือง่ายพี่น้องไปเบิ่งในอันนั้นก่อนได้เบิ่งใน YouTube ก่อนจังมาเฮ็ด
อืม
<laughs> ญาติบ่เป็นแบบเพิ่นแกะออกเลยหั้นนะอันนี้เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดไปตามนี้ซื่อแหละใครแต่ว่าได้อยู่ มีดกับข้าวนี่
เป็นแต่ในโทรทัศน์
กินกินบัวเดียวยังบ่เบิดพี่น้องกินกับข้าว <laughs> โดย เห็นแต่ในโทรทัศน์บ่แม่เห็นบ่
แม่
อืม
มันมักเป็นผัวอยู่
ผม <laughs> หลายเลยเนาะนี่หั่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
แม่ ในกกอะไร
อืม
จังอยู่บ้านใดบ่จังกก มันเพิ่นปลูกอยู่ไส
เพิ่นปลูกอยู่ไทยเนาะหลายแล้ว
เห็นในโทรทัศน์
แบบเห็นเพิ่นลงเฟซเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนกับแบบ คนอยู่ไทยหั่นน่ะหลายหลาย อยู่ลาวผัดบ่มีอยู่แถวนี้ เพิ่นบ่ได้ปลูก อันนี้ก็ยังแข็งอยู่นะนี่แข็งอยู่ มีตัวอันเดียวนี่นึงอยากเละ แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ยคักอะไร
อิ่มแล้วนี่
อิ่มบ่แม่
ลง
ว่ากินกับข้าว <laughs> อิ่มไว้น้องๆคือสิประหยัด
แม่
<laughs> กินกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ในประมาณสองสามมื้อนี่
อืม โดย จะไว้ในตู้เย็นเนาะแม่เนาะ
อิ่มแล้วนี่ แม่อิ่มแล้วอัดเขา
อืม อัดบ่
ลง
ก็มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปอยู่เฮือนเนาะยามแลง พอดีมาแต่ดินแล้วก็ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ก็เนาะมีแต่คลิปนี้ก็น้องลาตี้ก็ อ่าขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
โดย
ทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ว่าซื้อให้แม่เฒ่าอยากให้เพิ่นได้กินเนาะกินกับข้าวเพิ่นว่าพี่น้อง
โดย
ก็มีแต่น้องลาตี้ก็กับแม่เฒ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางอ้ายใจดีเพิ่นที่ว่าซื้อทุเรียนให้กิน โดยก็ขอขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี อ้ายให้มาซำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อ อ่าให้แม่เฒ่าขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นได้ไหมเด้อ
ขอบคุณขอบคุณผู้ผากเงินคือหมักถั่วเรียนให้คนอยู่ดีมีแห้งลูกเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีคนให้ทำนี่กลับคืนหาคนร้อยเท่าพันเท่าจ้า
โดย โดยสาธุเนาะ ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงนะแม่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ซื้อให้กินพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าเลี้ยงของอยู่ของกินแหน่วานนี่ก็ ก้อยปลาปลานิลพี่น้องเอ้ยโดนๆจึงได้กินนะแม่เนาะ
โดย
อันนี้ก็แบบ ครั้งแรกของแม่เฒ่าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ
ในชีวิต
โดย
ตั้งแต่นมจนเฒ่า
แม่น ก็
บ่เคยได้กินลูก
แบบเฮาก็เนาะราคาสูงพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินมีแต่เบิ่งหั้นแหละ
แม่น
<laughs> เห็นอยู่
ไปไกลมาไกลก็เบิ่งซื่อๆ
แม่น แต่ก็บ่กล้าซื้อราคาแพง โดยเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วพี่น้องสบายดี